บทเรียนที่ แปด การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจดิจิทัล รายวิชาอินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจดิจิทัล สาระการเรียนรู้ในหน่วยบทเรียนที่ เจ็ด นี้จะประกอบด้วย หนึ่ง ความหมายของธุรกิจดิจิทัล สอง ความสำคัญของธุรกิจดิจิทัล สาม องค์ประกอบของธุรกิจดิจิทัล สี่ การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจดิจิทัล ความหมายของธุรกิจดิจิทัล ธุรกิจดิจิทัลหรือ Digital Business คือการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาพัฒนาธุรกิจที่ทำอยู่ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ แต่จุดประสงค์หลักๆก็คือการหาทางเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจ เช่นการนำแอปพลิเคชันมาช่วยในการเข้าถึงผู้บริโภคยุคใหม่ที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน การสร้างช่องทางขายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ต่างๆ และการทำโฆษณารวมไปถึงการสั่งซื้อและจัดส่งสินค้าในแบบออนไลน์เป็นต้น ธุรกิจดิจิทัลเป็นเหมือนการทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์ การรู้จักกลไกทางการตลาด การวิเคราะห์ระบบสารสนเทศต่างๆ ให้มีความพร้อมใช้งาน ธุรกิจดิจิทัลนั้นจะเชื่อมโยงไปถึงการออกแบบเว็บไซต์มีคุณภาพ ทำให้ธุรกิจมีผู้ติดตามและรู้จักมากขึ้น การเรียนรู้เกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่นเว็บไซต์ Facebook YouTube เป็นใหญ่ การเก็บสถิติผู้เข้าชมเว็บไซต์ ธุรกิจดิจิทัลยังช่วยให้ธุรกิจเจริญไปในทิศทางที่ดีกว่าปัจจุบันอีกด้วย ความสำคัญของธุรกิจดิจิทัล <coughs> การสร้างช่องทางในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อนำธุรกิจจากออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์ ซึ่งหมายถึงแหล่งรวบรวมสินค้าและข้อมูลดิจิทัล เพื่อใช้ในการสร้างร้านค้าออนไลน์เพื่อขายสินค้า เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางธุรกิจให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับผู้บริโภคยุคใหม่มากยิ่งขึ้น องค์ประกอบของธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง แพลตฟอร์มออนไลน์ สอง กลยุทธ์ทางธุรกิจ สาม ความสัมพันธ์ สี่ ข้อมูลและเทคโนโลยี ห้า การจัดการธุรกิจ การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เช่น การรับสมัครนักศึกษาเข้าเรียน การชำระค่าลงทะเบียนเรียนผ่านทางธนาคารเป็นต้น สอง การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานทางด้านการธนาคารที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เช่น การให้บริการกับลูกค้า การฝากเงินและการถอนเงิน การชำระค่าบริการต่างๆ เป็นต้น สาม การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านโรงแรมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เช่น การบันทึกข้อมูลการเข้าพัก และการแจ้งคืนห้องพักของลูกค้า การชำระค่าห้องพัก เป็นต้น สี่ การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านธุรกิจสายการบินที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เช่น การตรวจดูตารางการบิน การจองตั๋วเครื่องบิน การยกเลิกเที่ยวบิน การสำรองที่นั่งล่วงหน้า เป็นต้น ห้า การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านการแพทย์ เช่น การค้นหาประวัติของคนไข้ การวินิจฉัยโรค การเอ็กซเรย์ การชำระเงินค่ารักษา เป็นต้น หก การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านอุตสาหกรรม เช่น การเพิ่มผลผลิตสินค้าให้มีปริมาณมากขึ้น และเพียงพอกับความต้องการของตลาด ตรวจสอบคุณภาพของสินค้า การออกแบบการบรรจุหีบห่อให้สวยงาม เจ็ด การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เช่น การนำภาพยนตร์ออกมาฉาย การออกแบบและตัดต่อภาพ การควบคุมคุณภาพของเสียง การออกแบบท่าทางเต้น การโฆษณา เป็นต้น แปด การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านการสื่อสาร เช่น การนำอินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนร่วมในงาน เป็นต้น เก้า การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านการตลาดหลักทรัพย์ เช่น การซื้อขายหุ้น สิบ การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในงานด้านสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เช่น การหาข้อมูลข่าวสาร การออกแบบรูปเล่ม การตัดต่อข้อมูล การส่งไปตีพิมพ์ เป็นต้น จบบทเรียนที่ แปด การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจดิจิทัล รายวิชาอินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจดิจิทัล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท รวมถึงการฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ